วิบันมายเลมอิสุภกรเรี่ยมรองแขแอ t สติวอผถมไฟสแอกแอดแล้อยเอซคูนยูนิตวันบทที่หนึ่งยูนิตวันบทที่หนึ่งเอซคูนที่โรงเรียน s อ h o ู l ที่โรงเรียน r ูเลอร์มาบันทัด p พน c ิลลินสอใชดเพลเลอร์กูเบลดินสออีเลเซื้ร์ยางลบเพนสิลคอนเรสีไม้เพนปากกาสีเซอร์กันกรกกูกาบัตเตอร์ไฟฮีเซอร์สตอเบอรี่สตอเบอรี่เบสบอลเบดบอลจิลายีลัดวัฟืฟิโลมาแอปเปิลแอปเปิลบอลลบอลบอลลบอลบานนากล้วยขอโคดาจรัเขตเทนิสเทนิดแอนิมอล สัตว์พุทธผลไม้สปอร์ตกีฬาแคนไอแฮปแอลูเลอร์พี e ได้ปวดฉันต้องการไมมมัดเยียดเฮียยูอาร์ได้เลยจินสำหรับคุณ t ต a งเกียวของคุณอยู่บนข้ามด้วยความยินดีวาแคนยูซีคุณเห็นอะไร Look อดเดอ p i พิเจอร์แอน s ์อันเซอร์เด i เคดูที่รูปภาพแล้วตอบคำถามเวอา a เ e อารดพว่าเขาอยู่ที่ไหนซัมชิวเดนอาพีฟุตบอลเด็กๆบางคนกำลังเล่นฟุตบอลซัมชิวเดนอาพีอินดคัลลุนักเรียนบางคนอยู่ในห้องเรียนซัมซ วอตซับเจ็กแ day ดกอนพวกขอยูวิชาอะไร how many students are there in the computer room มีนักเรียนยจำนอนเท่าไหรในห้องคอมพิวเตอร์ some students are in the going home นักเรียนบางคนกำลังกลับบ้าน what time it it เวลาเท่า,ทา, eat, eat, า,ทาไร assembly การชุมนุมยูนิฟอร์มเรื่องแบบพิธามเวลาเล่นเวลาว่าง history ประวัติศาสตร์ geography ภูมิศาสตร์ IT เทคโนโ,โลยีสารสนเทศ office ออส,สำนักง,งาน what h a s r Lisa got on t h s d a y อัปยศนุนลิซ่าทำอะไรบ่ายวันพระลฮัสบอร์ดี had g o กอดแม a ต์แอนด์ฮ e ชเธอเรียนคณิตศาสตร์และประวัติศาสตร์วอตแฮตแจกกอ o อ o น คิวเดย์มอร์นิ่งจคทำอะไรเช้าวันอังคารมีแฮตก็จิโอกร a ฟีแอนด์มิวสิกเขาเรียนภูมิศาสตร์ในดนตรีแฮนร i ซ่าก็อคาดแอนด์อะควาเตอร์พาเทนลิซ่ามีเรียนตอนเวลา10นาฬิกา15านาทีไหมโนชีแฮตฝืนไม่มีอีดีเพทามันเป็นเวลาบ้างแฮตอยู่ก็อะคาดแอดวานเพมคุณมีเรียนไหมเวลา1นาฬกาเอแฮตใช่ฉันมีโนไอแฮตฝไฉันไม่มีแฮต แ a น he g ฮ t กอดเฮดชิกออนทิวเดย์มอร์นเขามีเรียนประวัติศาสตร์เช้าวันอังคารไหมยืดเฮดใช่เขามีโน่เฮดสินไม่เขาไม่มี What h a ฮ you got on นวั n เดย์มอร์นิ่งคุณทำอะไรเช้าวันพุธไอกอนเฮ got h นเ t o r ิก and m a ทฉันมีเรียนประวัติศาสตร์และคณิตศาสตร์โค้ชื้อโค้ชพูดอมสวมใส่ฟินิชจบสิ้นเลอกไม่้าโดยรถยนต์ไม่บัสโดยรถบัสไม่เชียนโดยรถไฟออนเวียสม่ำเสมอสมามบางครั้งนิดบุร์ไม่เคย i อออนว s ว a ฉันเดินไปโรงเรียนสม่ำเสมอไอเนวาก o t ู s c h o ลบ by บั s ออนเลยคะฉันไม่เคยไปโรงเรียนดยโดยรถบัสหรือโดยรถยนต์ไอส s g า t ก s c h o ุ l ูลบ u s a ั d s อ m ส t i m e บ by ค่ะบางครั้งฉันไปโรงเรียนดยโดยรถบัสและบางครั้งดโดยรถยนต์ n อเ e r า o to s c ุ o ูล by c ค r on walk to s ส h o ูลฉันไม่เคย ไปโรงเรียนโดยรถยนต์หรือรเดินไปโรงเรียนไอออนเวโกบายบาดฉันไปโดยรถบัสสมัครเสมอฮาดูยูโกทูคูลค,คุณไปโรงเรียนอย่างไรไอออนเวโกบายบาดฉันไปโดยรถฉันเดินฉันไปโดยรถบัสสมัครเสมอไอเลเวอรว่า์กทูสคูฉันไม่เคยเดินไปโรงเรียนฮาดูยู o โกทูสคู l คุณไปโรงเรียนอย่างไรไอจำทามวอล์กทูสคูบางครั้งฉันเดินไปโรงเรียนฮาด้อยูปป่มาเธอโกทูสูป,ปูมาสเปอร์มาร์เก็ต คุณแม่ของคุณไปตลาดอย่างไรจูบาาบายค่ะคุณไปโดยรถยนต์ด,ดเูเด็กชิลเล่นโกทูสกุลไเทนเด็กๆไปโรงเรียนโดยรถไฟใช่ไหมเนเดนไม่ใช่เดนเนารากบาย,ยีพวกเขาไปรถไฟพวกเขาไม่เคยไปโดยรถไฟดัสเคนโกทูดัสเคนโกทูสลบายบายจิโเคนไปโรงเรียนโดยรถจักรยานใช่ไหมเยนฮี่ฮใช่แล้วฮีออนเวนโกทู เฮียออนเบียกบายบายชิเขาขอไปโดยรถจักรยานหาดูเดชเชื่อกูถึงคูคูทั้งหลายไปโรงเรียนอย่างไรเดกบายบายเพื่อขอไปโดยรถบาดดูดูยูคำทูคูนบายบายกูมาโรงเรียนโดยรถบาดใช่ไหมน้องไอเดินไม่ใช่เดเย็ดไอดูใช่แล้วบายบาย